สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบนะคะ ทั้งฝักเขียวฝักแดงนะคะ ที่เราปลูกไว้ในถุงข้าวเปล่า ห้ากิโลนะคะ ตอนนี้ก็สามารถเก็บฝักของเขานะคะ ไปทำกับข้าวได้แล้วค่ะ วันนี้เราก็จะมาตัดแต่งใบออกนะคะ แล้วก็ตัดกระเจี๊ยบด้วยนะคะ ก็ตัดแต่งใบล่างออกนะคะ ใบเหลืองใบแก่เนาะ เพื่อที่จะไม่ได้แย่งสารอาหารมากจนเกินไปนะ เพราะว่าปลูกในถุงข้าวเนี่ยค่ะ ก็จะต้นเล็กอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ปลูกในพื้นที่จำกัดนะคะ รากเขาก็จะชอนชัยไปหาอาหารได้ไม่ไกลนะคะ ก็คือจะได้แค่ปุ๋ยหรือว่าสารอาหารที่อยู่ในถุงข้าวแค่นั้นเองนะคะ ก็ต้องตัดแต่งใบออกบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้มาหล่อเลี้ยงนะคะ นำสารอาหารมาที่ยอดแล้วก็ฝักติดดอกนะคะ ก็จะต้นเล็กหน่อยนะคะ ก็ปลูกได้นะคะ แต่ก็จะฝักไม่ใหญ่นะคะ
ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ได้ตัดแต่งใบออกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบนะคะ ที่เราจะตัดวันนี้นะคะ ก็จะมีฝักที่แก่บ้างแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องตัดออกค่ะ เพราะเราไม่เอาไว้ทำเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ ก็ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นกระเจี๊ยบฝักแดงซะมากกว่านะคะ ที่ติดฝักเยอะแล้วก็ได้เก็บก่อนนะคะ ส่วนฝักเขียวนะคะ ที่โตสุดก็ได้แค่นี้ค่ะ พรุ่งนี้ก็คงได้ตัดนะคะค่ะนี่ก็จะเป็นแขนงกะหล่ำปลีนะคะ ที่เราตัดหัวไปแล้วเนาะ ตอนนี้ก็แตกแขนงออกมา ตัวพอที่จะเก็บไปผัดได้แล้วนะคะ แล้วก็คือไม่ปล่อยให้เขาหัวใหญ่อีกเนาะ เพราะว่าขนาดต้นที่เราตัดไปหัวเขาก็ไม่ใหญ่นะคะ แขนงที่เราเก็บมาก็คงจะไม่โตนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกลงดินโดยตรงเนาะ เราปลูกในกระบะยางรถยนต์นะคะก็มีประมาณ สามสี่ ต้นนะคะ แขนงกะหล่ำปลีที่เราเหลือไว้เนาะ แต่ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ กะหล่ำนะคะที่สวนก็เหลือประมาณ สามสี่ ต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่เหลือนะคะที่หัวใหญ่ที่สุดนะคะ ต้นนี้ก็อายุหลายเดือนแล้วนะคะ ก็น่าจะขมแล้วนะคะ ต้นนี้ก็คือจะเป็นต้นปูเล่นะคะ ปูเล่ชั้นนะคะ ซึ่งก็แดดแรงนะคะ ก็จะทำให้ต้นเขาเอ็นนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนจะห่อนะคะ ห่อแบบแน่นเลยนะคะ ก็รอดูค่ะว่าจะออกดอกให้ไหมนะคะ ก็มีมะเขือพวงนะคะ ที่ตรงที่เราเห็นนี่นะคะ ก็ไม่เยอะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะตัดไปด้วยนะคะ มะกรูดของเรานะคะ ค่อนข้างที่จะดกมากเลยนะคะ แต่ว่าก็ยัง ยังแก่ไม่เต็มที่นะคะ ก็ยังน้ำไม่เยอะนะคะ น้ำยังไม่ค่อยเยอะเนาะ แต่ก็มีบางลูกนะคะที่พอเก็บได้แล้วเนาะ เราก็ชอบเด็ดไปนะคะ ใส่ไปผ่าแล้วก็วางไว้ในห้องน้ำนะคะ เพื่อดับกลิ่นเนาะ แต่เขาจะชอบร่วงนะคะ ร่วงง่ายมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะไปตัดวางในห้องน้ำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะเขือด้วยนะคะ เป็นมะเขือยาวที่ต้นเขาทรุดโทรมแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะ ใบมะเขือนะคะ ก็โดนเพลี้ยแล้วก็ไรนะคะ รุมใบเนาะ ตอนนี้ก็คือจะเก็บลูกออกให้หมด แล้วก็ตัดแต่งกิ่งออกค่ะ ค่ะ ก็เก็บมาหมดแล้วนะคะ มะเขือเนาะ ก็ได้ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าใบเขาก็โดนเพลี้ยแล้วก็ลายลุมนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยมีผลผลิตแล้วนะคะ แต่ก็มีนิดๆหน่อยๆพอได้เก็บนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามมารับชมค่ะ ขอบคุณทุกเม้นต์ ทุกไลค์ ทุกกำลังใจเลยนะคะ